การนะครับ แล้วก็ไม่ดำเนินการเรื่องคดีความ ผมไม่ปิดรัฐบาลหรอกครับผมจะไปปิดศาลเพราะศาลแม่งเหี้ย เกิดมาทั้งชีวิต ตั้งแต่อายุ 40 กว่าเพิ่งเห็นความเหี้ยความระยำตำบอลของกระบวนการตุลาการประเทศไทยก็ครั้งนี้แหละ
นะคะเดี๋ยวขออนุญาตที่ดูนิดนึงนะตอนนี้นะคะรู้สึกท่านเฉลิมอยู่บำรุงนะถ้าดูไม่ผิดออกมารับหนังสือเราแล้วขอเสียงดังๆ 29 มกราคม 29 มกราคม 29 มกราคม ปล่อยเพื่อนเราออกจากเรือนจำเดี๋ยวนี้ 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 เอาอีกเอาอีกไปเพื่อนเราออก ขอเสียงหมื่นปลดปล่อยหน่อย เอาอีก
ดังๆ ปล่อยนักโทษการเมือง พี่น้องครับขอพูดเบาๆตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยว
หยุดใช้เสียงชั่วคราว
รัฐบาลก็ดีแล้วอย่าเป็นเต่า หัวอยู่ช่วยหน่อย
เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้เวทีตรงนี้ 29 มกราคม 29 มกราคม
29 มกราคม 29 มกราคม นักโทษการเมืองเดี๋ยวนี้ ไป
ปรบมือให้กับท่านเฉลิมด้วยครับ รองนายกในดวงใจพี่น้องประชาชนครับ ขออนุญาตเอาเกียรติออกก่อนเอาเกียรติออกก่อน พี่น้องชาวแสดงที่รักทั้งหลาย ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตสื่อมวลชน นี่ผมไม่ได้ขึ้นปราศัย แต่เป็นการชี้แจงให้คณะเสื้อแดงได้รับทราบ ผมเป็นคนแรก ที่ตอบสื่อสารมวลชนว่า สื่อมวลชนถามผม ว่าคุณเฉลิม เขาลือกันว่า เสื้อแดงกับรัฐบาลเป็นพวกเดียวกันผมบอกจะลือยังไงมันเรื่องจริง นี่ผมย้ำอีกครั้งนะผมไม่ได้ปราศัยแต่เป็นการชี้แจงให้คนที่รักกันแล้วมีทุกข์มาพบรัฐบาล พวกท่านเป็นคนรักประชาธิปไตย ถ้าเรียกร้องประชาธิปไตยจนมีการยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ ไม่อย่างนั้นไม่มีเพื่อไทยวันนี้ไม่มีผมได้เป็นรองนายก ท่านจึงให้ผมมารับเรื่อง และผมได้รับเรื่องแล้วจากอาจารย์หวานอาจารย์ตุ้ม อาจารย์ตุ้มเนี่ยผมรู้จักมา30 ปี อายุอาจารย์ตุ้มผ่านไปแต่ความสวยเหมือนเดิม คุณดารณีนี่ก็30 ปีเช่นเดียวกัน ผมเนี่ย ต้องขอโทษท่านด้วย ไม่ได้ร่วมกิจกรรมกับท่านแต่ต้นแต่แอบห่วงแอบรักแอบหวงและแอบชื่นชมจากคนนั้นมาตรงนี้ เอกสารที่รับเมื่อสักครู่ ผมไปถามนักกฎหมาย จะนำไปกราบเรียนผู้เกี่ยวข้อง อะไรที่ดีที่สุดอะไรเป็นธรรมที่สุดอะไรถูกต้องที่สุดผมจะรีบดำเนินการทันทีหากได้รับมอบหมาย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานคดีพิเศษ ผมเรียกพาณิชย์มา ไอ้สำนวนที่ฆ่ากันตาย97 ศพ98 ศพอยู่ไหน ท่านธาริศบอกว่า อยู่ที่ DSI ผมถามธาริศเอาไปเก็บได้ยังไงเอามานี่คืนให้กองบัญชาการตำรวจนครบาลภายใน24 ชั่วโมง ธาริศ ก็เอามาคืน ผมตั้งพนักงานสอบสวนเพิ่มอีก50 คน การชันสูตรพลิกศพต้องพนักงานสอบสวนที่พบศพ DSI ชันสูตรไม่ได้ธาริศรีบออกมา ผมไม่ได้มาเอาใจท่าน แต่ข้อเท็จจริงมันปรากฏ เมื่อทำการชันสูตรพลิกศพคดีในพันคำกองก็ดังที่แลเห็น ศาลบอกว่า คนตายชื่อในพันคำกอง ตายด้วยอาวุธอะไร ตายโดยใครทำให้ตายและตายโดยคำสั่งสอช ผมรักท่านไหมเนี่ย แล้วรักผมไม่ได้ จึงเป็นการ แจ้งข้อหา นายสุเทพและนายอภิสิทธิ์ข้อหาจ้างวานใช้ฆ่าผู้อื่นเรียบร้อยแล้ว รัฐบาลไม่มีละเว้น ไม่มีงดเว้นที่จะดำเนินคดีกับคนทำผิดนั่นคดีแรก และยังมีคดีต่อมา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 แล้วก็ต่อมา แล้วต่อมามีคดีอย่างนี้เขาต้องแจ้งข้อหาผู้นี้เพราะเหตุเกิดต่างกรรมต่างวาระ เอาละพี่น้อง
ท่านครับ
จากนี้ต่อไป
ท่านครับผมขอเป็นตัวแทนนะฮะพี่น้องมาไกลนะครับวันนี้เราไม่ได้มาแค่ยื่นหนังสือเรายื่นหนังสือแล้วเราต้องการรับทราบท่าทีที่ชัดเจนจากคณะรัฐบาลนะครับว่ารัฐบาลจะปล่อยนักโทษทางการเมืองหรือไม่ ปล่อยนักโทษทางการเมือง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 เพราะฉะนั้นท่านครับหลังจากที่ท่านได้รับ ร่างอันนี้แล้วเข้าไปสู่การปรึกษาหารือของคณะรัฐบาลของครม.เราคนเสื้อแดงผู้รักประชาธิปไตยต้องการคำตอบ ต้องการท่าทีหลังจากประชุมครม.เสร็จท่านจะต้องไปชี้แจงกับพี่น้องที่มุดคณะราษฎร มุดหลักการ มุดหลักการ29 มกราคม 29 มกรา29 มกรา29 มกรา คณะราษฎร
เอาผมตอบซะนะอย่าไปเรียกว่านักโทษการเมือง เพราะเรายังไม่ผิด ยังไม่ผิด นักโทษหมายความว่าศาลได้ตัดสินแล้ว นี่เรายังไม่ผิด อย่างนี้พวกเรายังไม่ผิด อย่างนี้เดี๋ยวผมจะเรียนนะพอผมรับเรื่องไปเนี่ยท่านก็รู้ เราเป็นรัฐบาลเนี่ย เอาละเสื้อแดงกับพวกรัฐบาลอยู่แล้ว เดี๋ยวขอจะอ่านหน่อยได้ไหม
ท่านครับ
ยังไม่ได้อ่านอะไรเลย
ท่านครับ ประชุมครม.เสร็จกี่โมงครับท่านขอเรียนถามในนามประชาชน ถามในนามประชาชนถามในนามประชาชน
เอางี้ ไม่ใช่ประชาชนธรรมดาประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม มีหรือที่รัฐบาลจะไม่คิดช่วย แต่มันมีหลักนิติรัฐนิติธรรม เดี๋ยวขอให้ดูก่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น พี่น้อง